หลังมีโครงการก่อสร้างสนามบินพังงาในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองทุ่งมะพร้าวหลายฝ่ายมีการตั้งคำถามถึงความจำเป็นและความเหมาะสมของสถานที่โดยเฉพาะในแง่ของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่ายังทำให้ที่นี่ถูกจัดเป็นเขตคุ้มครองสิ่งแวดล้อมตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงายืนยันพื้นที่ดังกล่าวมีความเหมาะสมที่สุดต่อการสร้างสนามบินเพราะเป็นป่าเสื่อมโทรมและมีการบุกรุกจากนายทุน
ที่ที่เพื่อนที่เขา แล้วก็เอากองทุนได้ไหม กองทุนเราทำเพื่อใครอ่ะสมมติเราบอกว่าเออ ฉันอยากทำธนาคารหอยนี่ไหวล้านกันเนอะ
วันนึงห้าร้อยคนนึงสี่ร้อย ลูกลูกลูกเจ็ดคนลูกเลี้ยงห้าห้อยห้าเพลียงอ่ะ เละโน่
ค่ะถ้าหนุ่ยมี ธนาคารด้วยนะคะ ก็ อยากให้ หมู่บ้านหนุ่ยชุมชนหนุ่ยแข็งแรงจะได้มีเป็นธนาคารแบบส่วนรวมมีชีวิตที่แบบ หากินแบบมั่นคง
ขอห่อไป
ไม่ไม่ไอ้ลูก
ประกอบ ประกอบ
คุยอยู่แล้วคุยกับคนนี้
แต่คนที่ว่ายังยังรักษาไว้ ก็ ก็ยังมีรายได้กับตรงนั้นนะครับบางคนหนึ่งปีหนึ่งรับสองสามแสนเหมือนกันได้หรือไม่มีไม้พอตัดไม้ก็เดี๋ยวเราก็ป่าเลนมั้งเดี๋ยวเราก็อุทยานมั้งถูกไหมฮะ เราพื้นที่แถวนี้ก็ เขตเราสร้างกันหน่อยนะครับก็เป็นที่ป่าสงวนมั้งเป็นที่ สาธารณประโยชน์บ้างที่ป่าเลนบ้างซึ่งส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอุทยานกับป่าเลนอยู่แล้ว นะครับ
คลุก ก็ถูให้มันอย่าให้มัน ฉ่ำๆอ่ะแล้วก็ละละวัน ถูกไปสักถึงเดือนอ่ะ นั่นแหละเขาก็ควันตรงนี้ ตัดโบงสัตว์ ทีหลังหนามว่านจะย่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่หนวดไม่ไม่ย่อย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาเก็บ ลูกจากนะคะเพื่อที่จะนำไปปลูกในชุมชนของเรา ลูกหมากจะมีลักษณะนี้นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะเราจะเลือก ที่มันออกหน่อมันจะมันจะแตกหน่อออกมาเราจะเลือกแบบนี้เพราะว่าเราสามารถนำไปปลูกได้ค่ะ แต่ถ้าลูกแบบนี้ เราจะไม่สามารถนำไปปลูกได้ค่ะเพราะว่ามันจะไม่มี ยอดออกมา
อยู่ในทอบแต่มันหักมั้งไม่ร้อนเนาะ ไม่ ไม่คีบตัดเลยก็เทียบ
มันได้หารายได้ให้เข้าหมู่บ้านคือว่าได้ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านของ มีหอยมีไรพะนันมีคือว่ามีด้านเลด้านไรซึ่งจะถือว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆชื่อเป็นคือคือว่าเป็นชื่อชื่อหนึ่งซึ่งได้มันคือมันได้กัดเออมันได้คือว่ากลายเป็นหมู่บ้านได้ใหญ่คือเขาได้รู้จักกันทั่วประเทศว่าเออหมู่บ้านนี้มีหอยมีไรพะนันได้มี ชื่อมีเสียงว่าเออหมู่บ้านนี้เออมีแหล่งหากินสมบูรณ์ทางธรรมชาติดีน่าท่องเที่ยว